ไม่ต้องกลัวฉันจะช่วยลดแรงกระแทกด้วยถังใส่น้ำเอาแล้วนะ
ดูหนังตัวอย่างกันเล็กน้อยฮะ
ในโลก overworld อะไรก็ตามที่นายฝันอยากมี นายสร้างมันได้
นายสร้างทั้งหมดนี่เหรอ
ใช่ก็เกือบหมด
โอล่ะ
เจ้าตัวนั้นไม่เข้าใจอะไรที่นายพูดเลยสักคำเดียว
เราคุยกันอยู่
ชีวิตที่นี่ช่าง perfect จนกระทั่งวันหนึ่ง หินเหล็กไฟ เราบังเอิญเจอกับ The Nether โลกที่ไม่มีความสนุกหรือความคิดสร้างสรรค์อะไรเลย
แกกำลังทำอะไร โอ้
ถ้ามันเข้ามาได้ โลกที่สวยงามและทุกอย่างในโลกจะเหี่ยวเฉาแล้วก็ตาย
ไวยากรณ์ดิโอส แปลว่าลาก่อนพี่ชาย
ไม่ นายพูดผิด
อย่ามองหน้าเธอ ฉันพูดไม่ผิด
ถ้านายอยากจะช่วยโลกนี้ ความสร้างสรรค์คือหัวใจความอยู่รอด
ทีนี้เอาไง
สุดปีกอิเล็กตราวิง
บ๊ายบาย ปีกบินได้จริงใช่ไหม
ต้องบินได้สิ
คุณผู้ชมถ้ายังไม่ด่วนไปไหนก็
ไปแล้ว
นั่งดูหนังเป็นเพื่อนเราครับ วันนี้ภาพยนตร์เราก็โต้รุ่งครับ
ฉันรักลูอาว
วันนี้ถือว่าอากาศดีนะ เส้นถึงนะ
พระเจ้าฉันขอโทษจริง
ที่อื่นฝนตกหมดนะ
ที่นี่มันมะลึกกึกกึ๋ยจริงๆ
ช่วงบ่ายนี้ถ้าตูมยังตกเลย
ถึงไหนถึงกัน
นี่จะให้ฉันสู้กับไก่เหรอ
อุปสรรคของจอใหญ่ๆครับก็เรื่องดินฟ้าอากาศนี่ฮะ วันนี้ถือว่าฟ้าเปิดนะได้กลางจอได้ เมื่อเย็นความจริงกลางเรียบร้อยแล้วต้องยกขึ้นนะ
โอ้ไม่
ลมกระโชกแรงเมื่อตอนเย็นนะ
โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าคุณเป็นอะไรมากไหม หัวคุณใหญ่ดีจังเลย
Unit 12, acknowledging dispatch. Already in pursuit.
คุณผู้ชมนะก็เถิบเข้ามานะครับ หลายๆท่านดูไกลเพราะว่าจอมันใหญ่อะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาที่สะดวกกับสายตา
Understand.
ก็ฝากผลงานนะครับ ต้องการภาพยนตร์มาสมโภชก็ ติดต่อก็ได้นะครับ 0818767530 โทรศัพท์นะหรือว่าทักแชทเฟซไลน์
Ready?
สะดวกสบายครับติดต่อหนังตอนนี้ฮะ
Because there's no going back.
ดังนั้นเสียงซาวหนังนะในช่วงฉายหนังเราก็จะเบาเสียงลงนิดหนึ่งฮะ
We have apprehended a dangerous experiment. Where is he?
He escaped.
He is trying to find the police cruisers.
He took the red one.
What hideous planet is caught in your crosshairs?
Shooting star! I wish for a friend. Like a best friend.
What the hell?
He's so cute and fluffy.
He is your responsibility. Got it?
We promise.
Yeah.
Get down from there.
You look like an angel.
No. Control him. Hey, what are you doing?
สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ
You sure that's a dog?
สำหรับวันปีใหม่ไทย
Yeah.
Rough.
You're the devil in disguise. Oh, yes, you are.
Ew, we are not keeping this thing.
Ohana means family. Family means nobody
ถ้ายังไม่มีที่ไปไหนนะช่วงสงกรานต์นะครับ ก็เชิญเที่ยวงานวันไหลสุรินทร์นะ 15 16 17
Sometimes family isn't perfect.
ที่สนามตลาดไนท์
Good.
มหาเฮงนะครับ
That's close.
ซึ่งอยู่เส้นออกสายลำชีนะครับ ออกจากเมืองไปประมาณสัก 2 โล ชมคอนเสิร์ตนะครับวันที่ 15
Bubbles. We have a blue dog to catch.
น้ำแข็งทิพวรรณ16 ลำไยไหทองคำอ่ะ17 ก็มนแคนแก่นคุณ ระบบเสียงโดย ไอเอส Sound Airline ครับ
No. I'm gonna give you to the count of 3, Stitch.
และพี่น้องที่กลับจากกรุงเทพหรือว่าชลบุรีฮะ
One.
หลังสงกรานต์นะครับ ไอเอส นะไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับที่
ข้าวรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมมาจากนครินทร์ พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุข สาร ข
ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ผลงานคุณภาพคุ้มค่าคุ้มราคา โดยระบบไฟแสงสีเสียงนะ ไอเอส ภาพยนตร์สุรินทร์ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขสำหรับภาพยนตร์ดีคืนดีครับ